สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่สมจิตศิลป์นะครับ อยู่ที่เขาเจียกวันนี้จะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับ โครงการใหม่ๆของสมจิตศิลป์หรือของคุณสมนึกกล้าคงสวัสดีครับคุณสมนึกครับ
สวัสดีครับ
ครับเล่าโครงการใหม่ๆในปี 2567 ให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็อนุญาตสื่อภาษาไทยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดี บรรดา พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นแฟนของ แหล่งเรียนรู้สมจิตศิลป์หรือเป็นแฟนของคุณอภัยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเลยครับขอบคุณเพราะกิจกรรมของแหล่งเรียนรู้สมจิตศิลป์นี้ ไม่ว่างเว้นหรือ ทุกโอกาสทุกครั้งที่แหล่งเรียนรู้ได้จัดทำกิจกรรมท่านก็มา ทุกครั้งสำหรับวันนี้ท่านก็มา กาท่านมีคำถามว่า ความคิดที่จะ ดำเนินงานในปี งบประมาณ 2557 เป็นอะไรมั่ง กับหลายอย่างกับแต่สิ่งที่แหล่งเรียนรู้สมจิตศิลป์ และได้เตรียมและกำลังทำโครงการก็คือ สถานที่ของแหล่งเรียนรู้นี้ก็คุยกันหลายคลิปเดี๋ยวท่านคงรู้จักดีนะครับ ชื่อโครงการว่าสืบสานภูมิปัญญาโนราเมืองลุง นะครับเราเป็น โครงการที่มีความตั้งใจ ปีที่แล้วในทำโครงการรำโนราประจำปีของดีก็เจียก แต่ปีใหม่นี้ก็จะชื่อว่า โครงการสืบสานภูมิปัญญาโนราเมืองลุง โดยแนวคิดที่กำลังเขียนในโครงการนี้ ก็ไปทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็ไล่กิจกรรมแต่กิจกรรมที่ทำเกี่ยวข้องกับซ่องสาขากับสาขาอะไรก็คือสาขา การแสดง สาขาการแสดงคือรำโนราวากลอนโดราเล่นดนตรีโดรา นะครับนั่นคือกิจกรรมการแสดงในกิจกรรมจังฝีมือดังเดิมก็คือการรอยลูกปัด ดัดแปลงลูกปัดเป็นกองฟันกองฟากหรือทำเสร็จนะครับเพราะนั้นในโครงการนี้ซ่องสาขานี้ก็ตั้งใจที่จะแตกยอดในกิจกรรมเส้นกิจกรรมรำโนรานี้มีการประกวดรำโนรา และก็ประกวดรำพลานก่อนข้างจะไม่เคยจัดหนักกับประกวดพลานเพราะพลานนี้ทุกวันไล่ฐานก็คงทราบดีว่าพลานมีมากแต่ขณะเดียวกันมันเป็นพลานที่กำลัง เปลี่ยนไรเปลี่ยนสีหรือ บางครั้งก็ เป็นการรำพลานซึ่ง เอาความมั่นอย่างเดียวแต่จริงๆการรำพลานพี่น้องครับมันเหมือนกับตาดูรา ไม่จะว่าหนาเต็งตุ้งเต็งตุ้งเต็งตุ้งแต่พลานมันมีตาไล่ตาเพราะนั้นไม่เคยที่จะยิบเอาตาตี เป็นก้องโบราณก้องพลานแต่เล็กมาป้มเลย มาประกวดตั้งโจทย์นั่นคือการประกวด รำพลาน ทีนี้ในส่วนประกวดรำดูรานี่เป็นปืนอันนั้นก็ถือว่าจะจัดด้วย และส่วนสาขา การแสดงประกวดรำพลานเลวตีสำคัญอยากประกวดในปี ปลอ อาจารย์ที่สอนปีปัจจุบันบ้านเราก็คืออาจารย์อำนาจนุนเอียดหรือครูตอยแกได้พิษลูกทิศไว้มากมายนะครับตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นมันมากมายแต่ขณะเดียวกัน พื้นฐานของการเป่าปีการหลายคนถือว่าเก่งแต่เราอยากให้สุดยอดของการเป่าปีการเป่าปีที่ได้เริ่มต้นจากการขึ้นปีในเพลงโคเพลงนาฏกาชาหรือตอดอะไรก็เรียกว่าตอดบทอะไรต่างๆเหล่านี้เจนอยากจะเอาสุดยอดของนายปีที่จะมาประกวดนั่นคือสาขาการแสดงครับ ส่วนสาขาจังหวัดเมืองเดิมเราก็มีการรอยลูกปัดและต้องการประกวดรอยลูกปัด ประกวดรอยลูกปัดนี้ ช่วงนี้โดยเฉพาะสร้อยคอซึ่งเป็นเครื่องประดับนี่ใกล้ดีกับใกล้ดีมากๆเพราะนั้นเราต้องการหน้าพื้นที่หรืออาจารย์ที่ให้บุคคลที่รอยลูกปัดนี้ได้มาแสดงออกหรือมีการประกวดกันนะครับนั่นก็คือจังหวัดเมืองดังเดิม ส่วน หลายกิจกรรมบางครั้งกัน นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับตั้งใจที่จะเขียนโครงการถ้าว่าโครงการนี้ผ่านพี่น้องครับ ก็เชื่อแน่ว่า ส่วน วันที่จัดก็ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนก็ถือว่าแหล่งเรียนรู้คงจะได้เชิญฐานอภัยหรือฐานพ่อ ก็อนุญาตผมยังจำชื่อไม่ได้นะครับที่มาเยี่ยมผมวันนี้นะครับ สำหรับกล่าวตรงนี้ก่อนท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมตามผมเชิญครับ
ครับอันนี้ก็คอยติดตามนะครับ ติดตามเพราะว่าทาง สมจิตศิลป์ก็จะมีเฟซมี สื่อของสมจิตศิลป์เองนะครับ ติดตามได้ นะครับในปีหน้าซึ่งจะมีโครงการดีๆ ที่สมจิตศิลป์จะทำต่อยอดจากปีก่อนๆนะครับ ก็ คิดว่าก็เพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะ เป็นการเกริ่นนำแต่ถ้าโครงการผ่านก็คอยฟังเข้าว่าจะจัดวันไหนจะ
เอาอีกทีครับ อาจจะจัดแถลงข่าว
แถลงข่าวรับสมัครเลยปะเนี่ยนะครับเปิดรับสมัครมีกติกามีกรรมการ
ซึ่ง ครับ
พร้อมทรัพย์สำหรับที่จะทำโครงการนี้ให้มันสำเร็จไปได้นะครับ
ครับผม
ผมก็ขอภาวนาให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ